สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบเจ็ด ครับ นำเชียร์ พารวยก็จะมานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนาครับเป็นคลิปของพ่อแสวงเด้อครับผมพ่อแสวงครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายงวดครับผม งวดว่างหันพอกลับขึ้นมาขึ้นเวทีครับพี่น้องเนาะครับเข้าที่ สี่เก้าเก้าสี่ ครับผมเข้าตัวเน้นพร้อมด้วยครับผมเลขของพอ ครับถือว่าสุดยอดแล้วครับผมกลับมาเดินดีอีกครั้งครับพี่น้องเนาะ ครับเอาในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบเจ็ด มาตามแนวทางตัวเลขพ่อแสวง สู่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อแสวงนำเชียร์ พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อแสวงครับผมครับ เบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังเลขพ่อกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์ พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับสวัสดีครับมาเชียร์นะมาเชียร์
ครับ ได้หลายบ่พ่อ
บอบอบอ
<laughs> ได้นิดหน่อย
เอ้ยตัวกลับมันยังวะ
โอ้มาตรงดีพ่อ
เออมันขันจับตรงกันมันกลับไปบนรับบนลายไหม
ครับผม ก็ถือว่า
ชื่อตัว ตรงไหม
ครับถือว่าได้จักน้อยอยู่ครับ เอา ครับเบิ่งอีกต่อพ่อตามต่ออีกครับผมเพื่อมันเดินดีอีก ครับ
เอ้ย
อากาศก็ร้อนคือเก่านะครับผม
อ่อนแข็งเดียว
ครับ โอ้ยบันไดจะถือเลขแล้ววันใหญ่เนาะจะได้ไปทางนครปฐม <laughs>
โอ้ยถือไปถือเดียว
ครับ คิดฮอดกรุงเทพอยู่เดะนี่
เนี่ย
ครับ
อืม บ่ได้มาเกี่ยวกันเดี๋ยวแถววันนอกก็ดีตัว
อ๋อก็ เคยไป หมองหันหมองนี้ครับพ่ออยู่ ปทุมแน่อยู่ตลาดนั่นตลาดนี่ก็อยากไปซ่องเบิ่งคือเก่า <laughs> ครับ
ตัวนี้วันในชิงเพิ่นมีงานด้วย
อืมครับงานประจำปี
งานประจำปีเพิ่น
ครับครับ
เอาขอดอกงานฟรีเอาให้เบิ่งฟรี
คนหลายนะพ่อเนาะ
คนหลายหลาย
ให้จะไปเห็นอยู่ไกลส่ำใดล่ะบัด
ผมย้ายลงไปเอาบ่ได้ไปหรอก
อ๋อครับ
โอ้ยเลขไปไหนวะ
เอาลองเบิ่งอีกพ่อ เห็นแนวทางเบิ่งทิศทางเบิ่ง
ฮะ เลขมัน ส้นสองกับสามเหลือ
สองกับสาม
สองกับสาม
ครับตัวเด่นที่พอ
ประเด็นมัน ตัวหนึ่งมัน สองสามสี่ส่วนหนึ่งมันหนึ่งสองสาม
โอ้ส่วนสองกับสาม
วันนี้ส่วนหนึ่งมันหกมันหกเจ็ดแปดวันนี้ โอ้เจอนั่นละหกเจ็ดแปด
ครับ
เอ้เสียว ขันจับสุด มันมีสองสุด
ครับผม
สุดที่สุดที่เขาว่าครับนี่ก็ จะมีแค่สองกับสามเนาะกับเจ็ดกับแปดเอาละ
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดสาม
แปดสองแปดสาม
แปดสองแปดสาม
อันเปิ้ลก็ต้องสองสามสามแหละ
เบิ้ลสองสองสามสาม เจ้าเบิ้ลมาเล่นงานกันเด้อ บ่เห็นบ่เห็นเบิ้ลโดนแล้ว
สองสองสามแหละ
ครับ
เออหกดับบนเด้อโอ้หนึ่ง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 ดับบน
หนึ่งไม่น่าลงทุนครับผม
เดี๋ยวคุณดาวคุณ เรียกมาก็มีแค่นั้นละ
ครับ
หกคู่เอาหกคู่แขนละ
หกคู่
สองสามไปแล้ว
ครับ นับเบิ้ลก็จะได้หกคู่ครับผมสองกับสาม ถือว่าเด่นครับพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับ
มีแค่นั้นละ
ครับ
ไว้ก็ได้ พอโมเห็นแล้วมันมันซ้ำกันไหม
แม่นอยู่ครับผมบ่หลายหางหรอกครับผม
ไม่ไรทาง
ครับเด่นหมดเลยครับพี่น้อง
แต่ มันก็ได้อยู่
อยู่ที่ว่าจิตนักบนให้นักล่างเท่านั้นครับผม
เลขพวกหันมันเข่ามันเข่าล่างเนาะเข่าเสีย
ครับ ครับ
แล้วสูตรหนึ่งมันเข่าบน สูตร มันก็ แลไปไหนหรอกว่ามันสำคัญอะไรเลย
แม่นห้าสิบห้าสิบ <laughs> ครับผม
ห้าสิบห้าสิบอะไรตัวเนี่ย
ครับผมเล่นทอกัน
มันขันมันซ้นมา
เอา
เอาพวกเยียงวดว่ากันซ้นมา
ครับตอนนี้ชนเนาะพ่อเนาะ
มันเข่ากับสี่สี่งวดเลยหางวดแล้ว
ชนชนมาครับผมที่ผ่านมานี่
เลขเด่นเคยเข้าละ
เก้าสองห้าแปด
แต่ว่า ก็สองห้าแปดเก้าคนบ่เด่นหรอกแต่ว่าสิมาอีกบ่
ครับ
มันก็เด่นแปดละเป็นแดกกับสองละสองกับหกมันมีตัวหนึ่งอยู่
ครับผม
ถ้าหามันก็ บ่ปานใดนะ
ครับ เก้าสองห้าแปด
มันมีแค่สองกับแปดละเด่นนะ
เด่นสองกับแปดครับ ลองเบิ้งครับพี่น้องลองเบิ้งครับผม เบิ้งสูตรพอว่าสอนชนจะมาไหมครับผมลองเบิ้ง ครับ
ลองอย่างว่าตัวนี้มาอีกบ่
ครับ
สามตัวก็ สามแปดสาม
สามแปดสาม
สองแปดสอง
สองแปดสอง เลขเลขหาบครับผม
แค่นั้นแหละ เลขหอม
ว่างหันเก่าบนเก่าล่าง
เออเอาไว้ก็วนเก่าลัง
ครับ
โอ้ยจับสี่เก้าสี่วะนี่แม่สี่เก้าศูนย์แล้วก็แล้วเว้ย
พ่อก็ว่า <laughs> ครับ ศูนย์ก็ยังมาอยู่นะครับ
เออ
เอาก็มาเชียร์กับจีรบกวนเวลา ขายของพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา ครับงบหันเพิ่นกับเขาที่สี่เก้าเก้าสี่ครับพี่น้องครับ งวดนี้ครับผมมาเบิ่งพิจารณาไปนำกันชน สองสูตรก็คือสองกับสามนี่เด้อครับพี่น้องเด่นบนล่างสองกับสามครับ ชุดสองตัวบนล่างครับพี่น้องเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสามครับ เบิ้ลสองสองและสามสาม ลองเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ชน ชุดไหนมาชุดนั้นไหมครับผมชนสองกับสามครับ ไม่น่าลงทุนบนคือหนึ่งครับผมล่างไปได้ครับพี่น้อง ครับชุดสามตัวบนก็จะมีสามแปดสาม สองแปดสองครับผมครับพอบ่ได้เน้นให้ครับพี่น้องเนาะให้น้ำหนักทอกันหมดครับผมเลขติดสองติดสามครับ เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง ส่วนเลขไหลครับผมเก้าสองห้าแปดเช่นเคยครับผมเก้าสองห้าแปด ครับแต่ว่าเด่นไปที่สองกับแปดเด้อครับผมเลขไหล ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อแสวงครับผม สี่คู่เน้นๆครับร่วมเบิ่นก็จะเป็นหกคู่เน้นๆครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีชัยโชคหมานเป็นน้ำกันครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบสี่เมษายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ